สวัสดีจ้า วันนี้ก็พาชมบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้อง เช้านี้อยู่ที่นาฉัน <laughs> นี่อยู่ที่นาขอนแก่นเด้อพี่น้อง ขอนแก่น ขอนแก่น ขอนแก่นบ้านฉัน อยู่หนองสองห้องบ้านฉันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้ายามเช้า สวยงามนะพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเช้าจ้า 6 โมงเช้าจ้า พี่น้อง บรรยากาศสวยงาม ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขเด้อพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคน ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์ก้อนโต รับพลังงานบวก พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวย กันทุกคนทุกท่านเด้อจ้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ จงไหลมาเทมาจ้ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกอง ทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บรรยากาศยามเช้าจ้าพี่น้อง เช้านี้ที่นาหนองสองห้อง ท้องฟ้า ท้องฟ้ายามเช้าพี่น้อง ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกันทุกคน สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ มีความสุข มีความสุข สดชื่น สดชื่น อากาศก็เย็นๆ สบายหน่อยละแม่พี่น้อง